ไม่ได้นะคะ จะต้องขออนุญาตกองประกวดก่อน
ถ้าเราจะมาประกวดเพื่อกระแสยังไงคนดูดูออก
เขาจะชอบช้อนกันเองว่าตัวใหญ่บ้างกล้ามหนาบ้างไม่ละมุนบ้าง
ขอโทษนะคุณผู้ชม
อืม
อันนี้ผมอยากถามเองเลยว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เลิศมงล
เลิศมงลง
ง โอ้โห เป๊ะมาก
เออ
อยากจะซ้อมกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับนิสากาแฟค่ะ
และผมซีรัศนนท์ครับผม
ในรายการเลิศมงลง
เลิศม งลง แน่นอนฮะวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเรามีอีกหนึ่งเวทีประกวดสาวงามที่เกือบจะได้ไม่ได้มารายการเราแล้วนะ
ไม่ทัน
ยังไงอะคะ
เออ เพราะเขาแบบแอบติดนิดนึงแต่เป็นรายการเราที่แรกและก็ที่เดียวเลย
อ๋อ ก็ต้องได้มาแล้วไหม
หลังจากที่คัดผ่าน สามสิบเอ็ด คนมาปุ๊บเนี่ยเขาก็มานั่งอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
อ่า
กับสองสาวงามจากเวที Miss Tiffany Universe สองพันยี่สิบสอง
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ต้อ่
ะ
ค่ะ
นรับเบนและก็ฟลุคครับผม
อ่า
เย้อะ
เข้าเรื่องเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
กับเวที Miss Tiffany นะคะ ทั้งสองคนก็เพิ่งเข้ารอบไปเลยใช่ไหม
เพิ่งเข้ารอบ
อืม
แล้วยังไงถึงจะไม่ได้มา
เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยตอนแรกเนาะทางรายการขอคิวไปตั้งแต่ช่วงที่เบนซ์เปิดตัวแล้วนะคะที่เปิดตัวลง
อืม
อืม
ประกวดเลยขอคิวว่าพี่เบนซ์สะดวกมาออกไหมเบนซ์ก็บอกโอเคได้เลยวันออดิชั่น
ค่ะ
เบนซ์กับพี่ฟลุคเนี่ยก็มีโอกาสผ่านเข้ารอบก็เลยทีเนี้ยน้องเขาติดต่อมาอีก
เราก็แบบยุ่งกันทั้งวันเลยเนาะเราเราก็เลยลืมไปว่าเราต้องขออนุญาตทางกองก่อน
อืม อ่า
แล้วทีเนี้ยเมื่อเช้านึกได้เบนก็เลยทักฟลุคมา
อืมดี
อ่า
ว่าแบบ
ดีนะที่ทัก
<laughs> ดีจริง
ก็คือก่อนเมื่อคืนก่อนก่อนที่จะนอนเบนอยู่ดีฉันกินยาบำรุงอาหารเสริมกันนอน
เออ โอ้โห
เออเออ
ตึ้ง
นอน
เออ
ก็แบบเอ้าจะต้องขอกองก่อนไหมว่าเราเข้ารอบแล้วนะเพราะ
ลืมบอก
เออ
ว่ามันจะต้องมีพี่ๆทีมงานที่คอยดูแลพวกเราทั้งสามสิบเอ็ดคนเนี่ยเบนก็เลย
เออ อ่า อืม
ทักไปหาคุณพี่คะคือวันพรุ่งนี้หนูจะไปออกรายการ
อืม
ก็คือหนูต้องขออนุญาตทางกองก่อนหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พี่เขาบอกว่าไม่ได้นะคะจะต้องขออนุญาตกองประกวดก่อนเบนก็เลยต้องขอก็เลยขอตอนแรกเบนกับพี่ฟลุคว่าทุยจะได้มาไหมคือบอกก่อนเลยว่าเบนเบนเองเนี่ยนะเปิดเปิดตัวมาด้วย
อ่า เออ เออ ครับ
วี ที อาร์ เป็น วี ที อาร์ ถ้าหลายๆคนติดตามเวที Miss Tiffany Universe นะคะก็จะเห็นเบนเนี่ยทำ
อืม
วี ที อาร์ ซึ่งไปถ่ายที่ภูเก็ตเลยนะคะเบนเดินทางตั้งใจทำมากเล่า
ค่ะ
story ตอนเด็กว่าทำไมถึงอยากมงลงทิฟฟานี่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยเป็นกระแสแล้วก็พี่ฟูก็เปิดตัวแรงม
อ่ะ
ใช่
เออ
าก
คือจริงๆแล้วว่าฟุก
แรงคนนี้ก็แรง
ฟุกไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเป็นกระแสเลยฟุกแค่อยากจะบอกเพื่อนๆในโซเชียลที่
ใช่
อ่า
ติดตามฟุกว่าฟลุคจะลงนะฟลุคตัดสินใจว่าจะลงแต่บังเอิญแบบวันนั้นตกใจมากทุกเพจแชร์หมดเลย
อ่า อืม เออ
เพราะว่าแบบหลายคนอาจจะแบบตกใจที่เราเคยเห็นเราในลุคหนึ่งที่เป็น
อืม อืม
ใช่
boy ๆแล้วอยู่ดีๆจะมาลงเวทีนางงามใช่เรารู้จักกันตั้งแต่เด็ก
อา
ใช่
เอ
เลย
รู้จักกันแล้วก็พี่พี่แกตอนนั้นต้องพูดตรงๆนะว่าหล่อด้วยตอนที่
อ ชอบเลยไหม ตอนคือชอบเลยไหม
ไม่ตอน
สเปกไหม
หลังไม่สิคะ
<laughs> แสดงว่าสเปก แสดงว่าสเปกแน่
ไม่คือคือคือเบนเนี่ยเป็นคนที่อ่าเปิดรับทุกเพศเบนเบนไม่ได้ซีว่าจะต้องเป็นชายแท้เท่านั้น
ๆอืมๆ
ใช่
เพราะปกติเบนก็เขาจะเรียกว่าเกย์อะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียกเบนว่าทิพสุดาวหัวโปก
อา
เออ
<laughs>
ใช่
คือจริงๆแล้วว่าฟลุคต้องบอกว่าเวที Miss Tiffany เป็นเวทีที่ฟลุคแบบเป็นเวทีในความฝันของฟลุคตั้งแต่เด็กเลย แต่ว่าก่อนหน้านี้คือฟลุคไม่ได้
ครับ
take ฮอร์โมนค่ะ
อืม
คือตอนเด็กๆอ่ะด้วยครอบครัวด้วยแล้วก็สังคมด้วยในสมัยก่อน แล้วก็ความที่ฟลุคอยากเป็นนักร้องนักแสดงฟลุคก็เลยแบบปิดกั้นตัวเอง
อา
ไม่ได้เป็นตัวเองอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ฟลุคก็เลยปล่อยให้ตัวเองเติบโตไปในทิศทางที่เป็นผู้ชาย
อืม อืม
จนฟลุคคิดว่าแบบเราไม่สามารถจะประกวดได้อะเพราะว่ารูปร่างหุ่นเรามันไม่ได้ไม่ได้ไปใน
อา
อืม
ทิศทางที่เป็นผู้หญิงเลย อย่างเบนซ์อย่างเงี้ยเขา born to be แบบเกิดมาแล้วหุ่น
ตั้งแต่เด็กเลย
โอ้เบนซ์
ฉันจะต้องเป็น transgender คือ
เออ
สวยตั้งแต่เด็ก
ท่องปฏิภาณลืมตาขึ้นมาเนี่ยจำโลกได้ก็คือแบบฉันจะต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะอย่างพี่ฟลุ๊กเนี่ยคือ
อืม เออ อืม ๆ
แอล จี บี ที ก่อน
ก็คือฟลุคอะอยากเป็นนักร้องนักแสดงคือต้องบอกว่าที่บ้านฟลุคครอบครัวเป็นศิลปินหมดเลย
อืม
ยุคสมัยก่อนเขายังไม่เปิดรับว่าเราเป็น trans ได้ด้วย โดยที่เราเป็นศิลปิน คือจริงๆเราก็เปิดรับแล้ว
อืม
แต่ว่าไม่ได้เป็นที่นิยมขนาดนั้น
ใช่
แล้วอะไรคือเป็นสิ่งที่ปลดล็อกเราให้แบบ อา ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องปฏิวัติตัวเอง
เปลี่ยนเลย
ทำตามความชอบของเราที่เราอยากจะเป็น
คือจริงๆเราฟลุครู้สึกว่าสังคมเปิดกว้างมากๆ ยุคสมัยเนี้ยเราสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากเป็น original ของเรา เราก็ทำความฝันไปได้ด้วย
อืม
ใช่
เออ
ฟลุคก็เลยเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ยอมรับตัวเอง
ครับ
คือต้องยอมรับตัวเองให้ได้ก่อนว่าว่าเราอยากเป็นแบบนี้เราเกิดมาเพื่อเป็นแบบนี้คือจริงๆแล้วว่าฟลุคโชคดีที่คุณแม่ยอมรับได้ตั้งแต่เด็ก
อา อืม
คือคุณแม่
อืม
คือในระหว่างที่ฟลุคแต่ง boy ฟลุคก็มีงานโรงเรียนอะไรที่ฟลุคใส่ชุดผู้หญิงแค่ฟลุคไม่ได้
ครับ
take ฮอร์โมนแต่ว่าคือคุณพ่อเนี่ยรับไม่ได้เลย
อืม
ฟลุคไม่ได้คุยกับคุณพ่อแบบเป็นระยะเวลาแบบ สองสาม ปีเลย ตั้งแต่ที่แบบฟลุคเริ่ม trans มา คือไม่ใช่ว่าคุณพ่อโกรธนะคะ แต่ว่าฟลุคไม่กล้า
ครับ อืม
ไม่กล้าที่จะแบบเข้าหาเขาด้วยรูปลักษณ์แบบนี้สุดก็คือที่บ้านฟลุคมีแบบงาน
เออๆ
celebrate อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วฟลุคก็เลยคุยกับแม่ว่าคือคุณพ่อกับคุณแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็ก
อืม
ฟลุคก็เลยตัดสินใจคุยกับแม่ว่าเอาแหละวันนี้คือวันที่ฟลุคตัดสินใจว่าฟลุคจะไปแบบนี้
อ๋อ
อืม
ถ้าป๊าจะรับได้ก็ให้ป๊ารับได้ถ้าป๊ารับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะนี่มันคือชีวิตฟลุคฟลุคตัดสินใจแล้ว
อืม อืม อืม
แล้วฟลุคก็ไปเจอคุณพ่อคุณย่าทุกคนแล้วเขาตกใจหมดเลยแต่แบบเขารับได้แล้วเขาก็ลูบหัวแล้วก็บอกว่าแบบลูกสาวใส่กระโปรง
ครับ
โอ๊ย
เขาก็บอกว่าหุบขาหน่อยนั่งดีๆอย่างเงี้ย
ขนลุก
อันนี้คือคุณพ่อเป็นคนพูด
ใช่คุณพ่อเป็นคนพูดแล้ว
ขนลุกมาก
ฟลุคร้องไห้เลยวันนั้นน่ะคือบางทีเราอาจจะกลัวไปเองว่าเขาจะ
อืม
เออ
รับไม่ได้แต่ว่าพอเราพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นแบบนี้เราสามารถทำเรื่องดีๆได้ทำสิ่งดีๆได้ประสบความสำเร็จได้คุณพ่อก็ยอมรับได้ครับ
เออ อืม เออตอนนี้คือจู
เออ
ชูป้ายไฟเลยไหม?
ชูป้ายไฟเลย
<laughs> โอ้โฮ คือฝั่งนี้คือเป็นคนสู้ชีวิตมาก
ใช
ใช่ค่ะสู้ชีวิตมา
่
อืม
ตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
ฮะ
ซึ่งขอบอกก่อนเลยนะคะว่าเอ่อตอนเด็กเนี่ยเบนได้อาชีพค้าขายออนไลน์มาตั้งแต่เด็กเลยเล่าก่อนเลยก็คือตอนที่เรียนม
อือๆๆ
สี่ ม ห้า
ครับ
เบนก็ทำข้าวผัดกะเพราอะค่ะไปขายที่โรงเรียนใส่ไปวันละสามสิบ้ถุง
โอ
โอ้
ตื่นเช้าประมาณตีสี่ตีห้า
ทำเอง
ทำเองกับคุณแม่ค่ะช่วงนั้นเนี่ยเป็นยุคของโซเชียลเนาะพี่ฟลุก
อา
อืม
เนาะทำให้เราได้แบบมีอาชีพในการทำซึ่งเบนก็รับวิกจากประเทศจีนนะคะมาใส่เองใส่ตอนหัวคือเรียนนะคะใ
ครับ อืม อา
เก่งมาก
ส่แล้วก็
เออ
รีวิวเหรอ?
ขายเองขายเองใน Facebook แล้วก็แบบต้องขอบคุณแฟนคลับในช่วงนั้นที่อุดหนุนทั้งแบบวิกผมน้ำยาปลูกผมทั้งแบบขายทุกอย่างอะค่ะที่เป็นเกี่ยวกับ
<chuckles> อืม อืม
transgender แล้วก็ชอบมาพูดเกี่ยวกับในยุคที่เป็น Socialcam ก็ได้คนรู้จักช่วงนั้นด้วยอย่างเงี้ยก็อยู่กับคุณแม่กับคุณยายแล้วก็คุณแม่เป็นเนี่ยก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเพราะว่าคุณแม่ก็แบบว่าแยกทางกับคุณพ่ออย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระในจุดนี้เบนก็ภูมิใจในตัวเองนะแล้วแม่ก็ภูมิใจในตัวเบนด้วยว่าเอออย่างน้อยแบบเบนเกิดมาเป็นอย่างเงี้ยเบนก็สามารถเลี้ยงดูท่านได้
เออ เออ อืมอืม อืม ครับ ขายของออนไลน์ ผู้คนบอกว่า เฮ้ย รายได้ดีมาก อย่างเราเองอะได้รายได้พีกสุดกี่บาท?
อืมถ้าพีคสุดเหรอคะตอนนั้นมันมันน่าจะเป็นช่วงปลุกด้วยอะค่ะช่วงที่น้ำยาปลุกผมเบนโพสต์รีวิวลูกค้าไปเป็นน้องนางงามท่านหนึ่งซึ่งเขาใช้เนี่ยแล้วทีเนี้ยมันน่าจะใช้เยอะเกินเนาะความ
อืม อืม
<laughs> ความเป็นอะเนาะความเป็นอะ
เออ
เออ
เออจะต้อง
เออๆ
จะต้องเน้นหนูชอบค่ะที่เบนเน้น
ขอเยอะๆอา
แล้วทีนี้เหมือนอะไรรู้ไหมขึ้นเหมือนลิงเลยแล้วคนแล้วคนแล้วคนแชร์ไปด่าเต็มเลยแบบแชร์ไปด่าแต่ว่าผลสุดท้ายตอบรับมาก็คือลูกค้าสั่งมาภายในคืนเดียวอ่ะเกือบสองแสนนะคะ
โอ้โฮ พอเข้ามาในกองเนี่ย เพื่อน ๆ แบบหมั่นไส้ไหม มีสงครามนางงามอะไรไหม?
ไม่มีนะคะเพราะ
ไม่มีนะ
โอ้โฮ
ว่าต้องต้องบอกก่อนเลยว่าสามสิบเอ็ดคนที่เข้ามาเนี่ยพวกเราเมื่อวานเนี้ย
น่ารักหมดเลย
น่ารักกันหมดเลยแย่กัน
ถ้าสมมติว่าใครแบบว่าสสติหลุดมาเราก็ช็อตเลย
เออ
เชิญค่ะ
คือโฟกรู้สึกว่าเวลาเราเข้ามาแล้วว่าเรามีภารกิจให้ต้องทำเยอะมาก
ใช
อา
่
คือปีนี้มันเป็นการประกวดที่กระชั้นชิดมี
อืม
ใช่ค่ะ
ระยะเวลาแค่ภายในหนึ่งเดือนแล้วก็กิจกรรมแทบจะทุกวันเลย
เออ อืม
เราต้องแบบเตรียมของเตรียมชุดเตรียมนู่น
อืม
ทุกคนอะโฟกัสแต่กับตัวเอง
อืม
ก็เหนื่อยแล้ว
เออ
อืม
ใช่ค่ะโฟกก็คิดว่าคงไม่มีใครมาสงครามนางงามใส่
ไม่มี
เออ
กัน
ไม่มีค่ะสามสิบเอ็ดคนที่กรรมการคัดมาล้วนเป็นคนที่มีคุณภาพ
เออ
ใช
และมี
เออ
่
และมีความเป็น The Original ทุก
เออ
ใช
คน
เออแล้วเวทีก่อนหน้าล่ะ?
่
เวทีก่อนหน้าไม่นะคะเวทีก่อนหน้านางสาวเชียงใหม่ในดวงใจซึ่งปีนั้นพี่ดีเจบุโกะ
อืม
งง
เป็นคนมงตอนนั้นเป็นแข่งขันเป็นน้องซินดี้อเล็กซานดราเฮง
อา
อ
กี
อา
ืม
แต่ character ประมาณนี้สวัสดีค่ะคุณพี่กินข้าวหรือยังคะเนี่ย
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ย
เออ มีแอบเตรียมตัวไหม เพราะว่าเวลาเข้าเรื่องของเวทีประกวดทุกครั้งชอบมีคำว่า สงครามนางงาม
อย่าแอบเลยดีกว่าก็มันทุกคนก็ต้องระวัง
เออ
ใช่คือมัน
หมดเนาะเรา
อืม
จริงๆแล้วว่ามันมันคือการแข่งขันเนาะ
ร้อยพ่อพันแม่ ใช่ใช่ค่ะ
อืม
คือเราก็ต้องมาทำของตัวเราเองให้ดีที่สุด
อืม
แล้วก็คือในการประกวดเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวกันทุกคนอยู่แล้วซึ่งไม่มีใครมีเวลาที่จะมานั่ง
อืม
เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของแต่ละคน
ใช่ค่ะ
ที่ต้องทราบอยู่แล้วว่าเราจะต้องทำให้ดีที่สุดของตัวเองคือมันเป็นมีการเก็บคะแนนนะคะระหว่างการเก็บตัวถ้าเราทำดีเราก็ได้คะแนนเยอะแค่นั้นเอง
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่กลยุทธ์อะไรหรอกคือมันเป็นสิ่งที่นางงามทุกคนควรจะทำ
ทุกคนเอา เขาเรียกว่า เอาความสามารถอะมาฟาดฟัน
มาแข่งกัน
ใช
กัน
่
ไม่มี
มากกว่าเรื่องของแบบมีนอกมีในเนาะถูกไหมครับ
เออ อืมก่อนหน้าเนี้ยคือนางน้ำหนัก เยอะมากแม่
ใช่คือก่อนหน้าเนี่ยฟุกก็ทำยูทูบเบอร์ด้วยหลายๆ คนอาจจะเห็นในช่อง
อืม
อืม
แพรแวด
อืม
แล้วก็ฟุกก็จะออกสื่อโซเชียลบ่อยๆทุกคนก็จะเห็นว่าโอ้อ้วน
ครับ
แต่ว่าฟุกอะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหา จนวันหนึ่งอะฟุกรู้สึกว่าแบบมันเริ่มกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันแล้ว
เออ
เริ่มนอนเหมือนหยุดหายใจอะไรเงี้ย
อ่า
โอ้โฮ
ใช่ เราลดเพื่อสุขภาพของเรา ฟุกก็ทำมาเรื่อยๆ
อืม
โดยการแบบควบคุมอาหารทำ ไอ เอฟ อะไรเงี้ยค่ะ
อา
มาประมาณปีหนึ่งแล้ว
โอ้
แต่พอวันที่กองอ่ะประกาศว่ารับสมัคร ฟุกมีเวลาแค่ประมาณเดือนเดียวฟุกเข้ายิมทุกวันเลยเพื่อให้เพื่อ
ครับ อืม
อืม
ให้น้ำหนักที่มันลดมาผิวหนังให้มัน firm ขึ้น
อืม
อย่างน้อยในการประกวดมันไม่ใช่ลดมาเพื่อประกวดแต่
อืม
ใช่
ลดมาเพื่อตัวของเราเองเพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพคือฟุกรู้สึกว่าอ่ะคำว่า real size beauty อ่ะ
ใช่
ครับ
คือเราไม่ได้วัดกันหรอกว่าเราจะไหล่เท่าไหร่เอวเท่า
อา
ใช่ใช่
ไหร่
อา
ความสูงเท่าไหร่ แต่เรามองแล้วแบบภาพรวมคือสุขภาพดี healthy
อ่
อืม
ไม่ใช่ว่าจะมาแบบไหนก็ได้นะคะคือเราก็ต้องรับผิดชอบในตัวเองด้วย
า อืมอืม
เออ อย่างของพี่เบ้นซ์ล่ะครับผม
เตรียมตัวอะไรบ้าง
เราเตรียมตัวยังไงบ้าง?
ก็อันดับแรกเลยก็ต้องเตรียมตัวทั้งปัจจัยภายนอกเนาะรูปร่างหน้าตาก่อน
เออ
แน่นอน
ก็ต้อง first แรกกรรมการเห็นก็ต้องเป็นที่พึงพอใจแต่ปัจจัยภายในนั่นก็คือความสามารถมันก็ไปเรียนร้องเพลงแต่เพื่อนชอบแซวบอกว่าเหมือนเป็ดเทพอย่างเงี้ยเข้าใจ
อา
อ๋อ
feel ไหมเคยเคยร้องเพลงในห้องน้ำปะ
อ่ะลองสิ
อาเคยร้อง เคยร้อง เคยร้อง
เขาร้องด
เคยเข้าใจไหมเบนเคยแบบอยู่ดีวันหนึ่งร้องเพลงในห้องน้ำแล้วเพื่อนอยู่ข้างนอกโอ๊ยเสียงเหมือนเป็ดเทพร้องอะไรหนูก็เลยแบบไม่
ี
ไม่มั่นใจเหรอ
ได้ละแบบ
หรือไง?
ไม่มั่นใจก็เลยไปเรียนร้องเพลงให้มันดีขึ้นก็ไม่ได้หมาย
เออ อ๋อ
เออ
ถึงว่าจะโอเปร่านะคะก็คือร้องแบบว่าให้มันดีแบบน่า
อืม
เออ
รักน่ารักเฉยล้านั่นชอบงับคุณงับงับ
ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับ
อา
อะไรอย่างเงี้ยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่
คือเบอร์ฟุกกับเบอร์เบนอะติดกัน
อืมเออ
อ่า
เป็น วันคือเลขก่อนหน้านี้แบบเบนเบอร์แปดฟุกเบอร์เก้า
เออ
แล้วแบบเบนเดินขึ้นไปออดิชั่นอ๋อเบนร้องเพลงแล้วเสียงเขาเหมือนผู้หญิงอ่ะ
เออ
ไม่บอกว่าพี่ฟลุคร้องเพลงเลยเอาเป็นเสียงที่พี่ฟลุคประกวดซึ่งมันเป็นตัว
ใช่ฟุกก็เป็น
อืม
ตนของเรา
ฟุกก็ร้องที่เป็นตัวตนของตัวเอง
อืม ๆ
ใช่
จะมีคอมเมนต์นะคะว่าแบบเสียงยังห้าวอยู่เลยแต่ว่าเราอ่านเราก็แบบแอบเสียใจนิดนึงแต่เรารู้สึกว่าแบบก็ไม่ได้มาประกวดเสียงเหมือนผู้หญิง
เออ อืม
อ่า
<chuckles> เออ
มาประกวดมาประกวด
เขาไม่ได้ประกวดเสียงค่ะคุณ
ใช
เอ่อ
มาประกวดนางงามมาประกวดความสามารถ
เออ
ถูก แล้วเขาก็มีคอนเซปต์ชัดเจน
เออ
ใช
ด้วย
ใช่ค่ะ
่เป็นตัวตนที่
ถูกไหม?
อืมอืม
แท้จริงของตัวเรา รู้สึกว่าเวลาเขาตัดสินนะเขาไม่ได้ตัดสินเหมือนว่าเอาฟุกมายืนข้างเบนแล้ว
ใช่ค่ะ
อา
ใครสวยกว่ากัน เขาให้คะแนนเป็นรายบุคคล
อ
ใช่
ว่าคนเนี้ยสัดส่วนหน้าตาผิวพรรณทรงผมแต่งหน้าสวยหรือเปล่า
า อืม อืม
แล้วคะแนนอ่ะของแต่ละคนค่อยเอามาวัดกันว่าใครคะแนนมากคะแนนน้อยก็ได้เข้ารอบแบบ
อืม อืม
อ
อะ ขอืโทษนะคุณผู้ชม
ม
อันนี้ผมอยากถามเองเลยว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม?
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยอยากเป็นผู้หญิงเนาะเราเราไม่ได้บอกว่าเราจะต้องเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์หรือ
ครับ
ใช่
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วอย่างความเป็นผู้หญิงเนี่ยหลายคนที่หลายๆคนที่เบนเจอนะคะในกลุ่มเดียวกันนะไม่ใช่หมายถึงผู้หญิงผู้ชายเขาจะชอบช็อตกันเองว่าตัวใหญ่บ้างกล้ามหนาบ้างไม่ละมุนบ้างซึ่งเบนอยากจะบอกนะในณจุดจุดนี้ซึ่งความสวยความละมุนอ่ะคควรจะตัดออกไปได้แล้วในยุค
ครับ
สองพันยี่สิบสอง
ใช่
เออ
เออ
มันไม่จำเป็นที่จะต้องโอ้โหจะต้องละมุนจะต้องทำอะไรจะต้องระวังเสียงอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เราสามารถเป็นเราได้เลยอย่างพี่
<laughs> ชอบ
ใช
ฟลุ๊กเนี่ยมีความ
อืม
่
สามารถร้องเพลงพี่ฟลุ๊กก็ร้องเป็นเสียงผู้ชายได้ซึ่งมันเป็นความสามารถของเขา
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
เราเกิดมาเนาะมันมันมนุษย์ทุกคนมันมีความสามารถที่แตกต่างกัน
เออ
อืม
มากๆแล้วคนเราเกิดมามันไม่เหมือนกันอ่ะเบสอยากเบสอยากจะบอกว่าคนทางบ้านที่ดูอยู่หรือน้องนะคะอย่าเอาสิ่งที่คนอื่นพูดกับตัวเองมากดดันตัวเอง
อืม อืม
เออ
ต้องไปกลับไปขายของเหมือนเดิมพัฒนาแบบใน
อา
อืม
สิ่งที่เบนอยากทำเพราะว่าในการประกวดเนี่ยมันคือความฝันที่เบนตั้งใจที่จะลงมือทำแล้วก็
อืม
อืม
คือเบนก็สามารถที่จะทำความฝันร่วมกับการงานของเบนได้ต่อให้เบนจะไม่ได้ตำแหน่งเพราะว่าตั้งแต่ที่เราเข้ามาเราก็ได้ชื่อ
อืม อืม
ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
เสียง ใช่ได้ชื่อเสียงได้คนรู้จักสิ่งที่เราพูดมันจะเป็น impact ต่อสังคมอยู่แล้ว
ใช่
อำนาจละมุนเล็กๆที่เรามีเนี่ยมันจะสามารถพูดประเด็นสังคมที่ไม่ใช่แค่ แอล จี บี ที พลัส แต่รวมถึงปัญหาโลกหรือปัญหาของแบบเรื่องเพศที่ทุกคนเรียกร้องกันอยู่ความเท่าเทียมหรือปัญหาสีผิวทุกๆอย่างค่ะทุกๆปัญหาสิ่งที่เราจะพูดมันจะมีน้ำหนักมากขึ้น
อืม อา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ฟุกรู้สึกว่าถ้าไม่ได้อันดับแรกคือต้องเสียใจแต่ชีวิตทุกคนต้องดำเนินต่อฟุกคิดว่าการเป็นนางงามเนี่ยมันคือเป็นอีกศาสตร์หนึ่งของการเป็นศิลปินมันไม่ได้จำกัดแค่ว่าเราจะเป็นแค่นักแสดงนักร้อง
อืม อืม
นางงามก็ถือว่าเป็น performance หนึ่ง
อืม
ค่ะถ้าไม่ได้ฟุกก็คงกลับไปทำงานที่ฟุกรักก็คือฟุกรักในการแสดง
ร้องเพลงอ่
อืม
ในการร้องเพลงฟุกไม่เคยหายไปเลยนะคะจากวงการบันเทิงคือ
า
อืม
หลายๆคนอ่ะอาจจะคิดว่าฟุกประกวด เอ เอฟ แล้วจบ
ถูก
จริงๆถ้าใครได้ติดตามฟุกจริงๆอ่ะฟุกมีผลงานอยู่เรื่อยๆแทบมีซีรีส์แทบจะทุกปีเลย
อืม
ปีละ หนึ่งถึงสอง เรื่องเนี้ยค่ะคือฟุกไม่ได้หายไปแล้วก็ฟุกรู้สึกว่าแบบถ้าเราจะมาประกวดเพื่อกระแสอะยังไงคนดูดูออกอยู่แล้ว
อืม เออ
ใช่มันเป็นความฝันของฟุกจริงๆแล้วฟุกก็แบบอยากทำมันให้ประสบความสำเร็จแล้วฟุกก็เชื่อว่ามันไม่ใช่ความฝันของฟุกคนเดียวมันเป็นความฝันของเพื่อนๆผู้เข้าประกวดถึงแม้จะแบบไม่เข้ารอบด้วยมันคือความฝันคือทุกคนก้าวเข้ามาแล้วอะตั้งใจที่จะมาประกวดจริงๆถ้าจะมาบอกว่าฟุกมาเอากระแสฟุกไม่ได้มาเอากระแสจริง
เพราะว่าฉันมีกระแส
บอกตรงนี้เลยนะ
ๆใช่ค่ะ
อยู่แล้ว
เออ เพราะแสงส่องฉันเองถูกไหม
ใช่ไหม
อันนี้ต้องให้คนอื่นพูด
<laughs> เป็นคนยังไง
คือฟุกเห็นนะข้อดี
<laughs>
ดีๆนะดีๆนะ
ของเบน
ดีๆนะ
ดีดี
คือฟุกเห็นนะข้อดีของเบนต้องบอกว่าฟุกกับเบนอะคือเราเจอกันตั้งแต่เด็กแล้วแบบตั้งแต่เด็กมาก
อืม
เออ
คือก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะเจอกันอะฟุกเห็นเบนตั้งแต่แบบตอนผมสั้นเลย
อืม
คือเขาสวยมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วพอเขามาทำธุรกิจรู้สึกว่าแบบเก่งมากเลยอะ
ขอบคุณ
อยากให้มองเนี่ยเวลามองนางงามอยากให้มองว่าเขาทำอะไรมีประโยชน์อะไรต่อสังคมแล้วก็อยากให้น้องๆทำตามเป็นไอดอล
อืม อืม อืม
ก็จะพูดถึงพี่ฟลุ๊กนี่แหละก็
เอาดีๆนะไม่ใช่
เออ
ก็คือพี่ฟลุ๊กเขาจะแบบวันนั้นเห็นเห็นพี่ฟลุ๊กว่าอยากจะไม่กล้าจะโชว์ร้องเพลงอะไรเงี้ยก็อยากจะให้
อืม
อืม
พี่ฟลุ๊กโชว์ในสิ่งที่พี่ฟลุ๊กเป็นซึ่งความเป็น
อืม
เอ เอฟ ของพี่ฟลุ๊กก็สามารถเอามาเป็น
อืม
original ของเวที Miss Tiffany ได้แล้วเบนก็รอติดตามแล้วก็อยากให้พี่ๆติดตามพี่ฟลุ๊กค่ะ
เออ
อืม
ชีจะเวลาเบนมองชีชีจะชอบ
ช็อตเออ
เออ
ยังไงนะ
สวย
เบนก็แบบฮะ
ชีชอบจิกกล้องเหรอ
ใช่
ใช่ใช่
อ๋อ
ไม่แบบมองเบนมาทีก็ คือแบบบางทีเรารู้กันบางทีต่างคนต่างเหนื่อยแล้วก็
เออ ๆ โอเค ตาแข็งเข้าไว้ อะไรประมาณนี้
อืม
แบบรู้คือ
สู้เออ
เออ
คำพูดคำพูดของเราส่งผ่านสายตา
ให้กำลัง
อืม
แบบอืม
อืม <chuckles>
เฮ้ยฟลุคก็จอยกับทุกคนนะก็
เออๆ
บางทีไปช็อตเพื่อนๆประกวดคือช็อตกันน่ารักน่ารักนะคะ
ใช่แต่บางทีเราอะช็อตไปแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันแรงไปอะ
เออ อืม
ก็จะเดินกลับมาหาใหม่
เรากลับมาขอโทษ
เป็นนะคะก็มี Facebook นะคะชื่อทิพสุดาสุขสวัสดิ์ภาษาไทยไม่มียอยักษ์กะลัน
อืม ครับ
ทิพสุดา
ค่ะ
อะ ขึ้นมาหน้าจอจ้ะ
คือมาหน้าจอเลย
ด้านนี้เลย
เออ
แล้วก็ Instagram นะคะก็ทิปเบนซ์ทิพสุดาแล้วก็จะมีช่อง
ครับ
TikTok ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย
อืม
ใช่
อ่
ของ Facebook
ค่ะ
อา
า
มีเอ่อมีโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มเลย
ครับ
F W L U Q E เหมือนกันหมดเลยค่ะ
อ่
อืม
สามารถ search ได้
า
ทำ Youtube ด้วยนี่
ทำ YouTube ด้วยค่ะ
เออ
ช่องไลน์ชื่อ
ช่องแพรแวดค่ะ
เออ
แพรแว่
search ภาษาไทยก็ได้แพรแวดหลายคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่าแพรแวดแพรว่ามันเป็นศัพท์ที่พวก
อืม
ใช่มันเป็น
เราใช้ก็คือแบบ
ใช่ค่ะ
เที่ยวไปนู่นไปนี่เหมือนแบบ
อ่า
อา
แกไปแพรกัน
ดีดีไม่ดี
อา
อี พี นี้อาจจะเป็นฟลุคพารับมงกับใคร
อ่
อา
จะรู้ล่ะ
า
จริง
ติดตามติดตาม
สี่
อืม
เฮ้ย มัน
เอา
เริ่ดมงลง
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะรอติดตาม
อา ใช่แล้วครับผม
อี พี หน้าพีกับแฟร์จะพาไปเจอใครนะ
อืม ใช่ครับผม ติดตามนะครับ Subscribe ด้วยนะจ๊ะขอบคุณทั้ง
ตึกตึก
สอง คนครับผม เบนซ์แล้วก็ฟลุค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
Thank you มาก นี่เลยจ้ะ ให้เลย เลิศมงต้องลงนะจ๊ะ
เลิศมงลง
ลงค่ะมงต้องลง
เออเออ
คือไม่อยากจะเป็นแฮชแท็กว่าทิพสุดาสวยพร้อมใช้ค่ะ
เออเออ
เออ
ไม่ต้องปลุกพอฟลุกฟื้นแล้วค่ะ
เออ
อืม
เออ